ครับ กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เชิงอนุรักษ์แนวธรรมชาตินะครับกับผมในฐานะผู้บริหารผู้จัดการ ร้านบ้านไม้เรือนเดิมแห่งนี้เป็นเกียรตินะครับที่จะได้เชิญชวนท่านเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ในการ เที่ยวเชิงอนุรักษ์ริมคลองบางเหลียงแห่งนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะได้เห็นถึงวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับในการดำรงชีพในลุ่มน้ำแห่งนี้ไปจนถึงปากน้ำทะเลสาบสงขลานะครับท่านจะได้พบกับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีไม่ว่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับก็ได้นำเอาทั้งเรือหัวโทงเรือกอและมาไว้ในการ ให้ท่านล่องเรือเพื่อชมธรรมชาตินะครับหรือนั่งรับประทานอาหารในบรรยากาศธรรมชาติณสถานที่แห่งนี้นะครับก็กับผมยินดีนะครับต้อนรับแขกเรือทุกท่านไม่จำกัด อายุเพศชั้นวรรณะนะครับมาสถานที่แห่งนี้แล้ว ให้ท่านได้รับความประทับใจกลับไปนะครับสิ่งที่ท่านมาดูมาชม อาจจะเป็นการย้อนยุคไปซึ่งในวัยรุ่นยุคปัจจุบัน อาจจะไม่ได้พบเห็นแต่เราได้ร่วมกันอนุรักษ์ เพื่อรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังในวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะครับผมในฐานะผู้บริหารผู้จัดการสถานที่แห่งนี้เรียนเชิญท่านนะครับมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ซึ่งคาดว่าในวันที่ 26 เนี่ยน่าจะมีพิธีเปิดร้านอย่างเป็นทางการหลังจากนั้นแล้วนะครับในวันถัดไปท่านนักท่องเที่ยวหรือแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่จะเข้ามาเที่ยวชมร้านบ้านไม้เรือนเดิมริมคลองบางเหลียงนะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลบางเหลียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับติดกับวัดบางเหลียงนะครับท่านมาถึงวัดบางเหลียงแล้วท่านก็เจอสถานที่แห่งนี้ก่อนถึงวัดบางเหลียงหรือเลยวัดบางเหลียงมานิดเดียวก็พูดง่ายๆว่าติดกับวัดบางเหลียงนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 061 239 8929 กับผมวิโรจน์สุวรรณกิจยินดีรับใช้และยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมครับ